สวัสดีครับผมอาทิตย์สิงห์คำหารทีซันชาแนลนะครับช่วงของสุขภาพดีมีคำตอบนะครับโหย่งเหิงคือคำตอบของสุขภาพวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญเรื่องของสุขภาพผู้เชี่ยวชาญเรื่องของยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ที่มีความรู้เดินทางบรรยายให้ความรู้เป็นวิทยาทานให้กับผู้ป่วยมากมายมากกว่าสิบกว่าปีนะครับกับ เจ เอ็น ซี วันนี้ถือว่าได้มาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราได้สัมภาษณ์ตอนแรกไปแล้วนะครับมีผู้ติดตามนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้ป่วยและผู้ไม่ป่วยมากมายเลยวันนี้ได้รับเกียรติกับท่านผมอยู่กับท่านแล้วนะครับอาจารย์ในรัฐยอสิงห์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์หลังจากที่เราได้คุยกันไปเมื่อตอนที่แล้วเรียกว่า อี พี หนึ่งนะครับได้สัมภาษณ์อาจารย์ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเนื่องจากว่าอาจารย์ไม่ค่อยมีโอกาสได้สัมภาษณ์ที่ไหนมาก่อนนะครับถือว่าเป็นเกียรติกับทีซันชาแนลนะวันนี้ก็มีการนะครับเรียกว่ามีเขาเรียกว่า feedback นะครับจากผู้ชมทางบ้านนะครับมีคำถามมากมายอยากจะฝากผมถามกับอาจารย์ซึ่งวันนี้เราจะได้พูดคุยกันสั้นๆไม่นานนะครับวันนี้คำถามจากผู้ชมทางบ้านครับอาจารย์ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะถามคำถามแทนผู้ชมนะครับก็อยากให้อาจารย์แนะนำตัวเองเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับครับ
ค่ะ ค่ะ ดิฉันในรัฐยอสินนะคะ ก็ได้อดีตก็ทำงานอยู่โรงพยาบาลน่ะนะคะ แต่ด้วยการที่สุขภาพตัวเองไม่ค่อยดี เป็นโรคร้ายหลายท่านได้ดูครั้งที่แล้วเราจะทราบดีว่าในรัฐป่วยเป็นโรคอะไรนะคะ ป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมนะคะ ตอนนี้สรุปสั้นๆคือมาดื่มหยงเหิงเนี่ยนะคะ ทำให้ดิฉันเนี่ยสุขภาพดีขึ้นดีขึ้นร่างกายแข็งแรง ทุกวันนี้เป็นปกติหมดแล้วนะคะ ดิฉันลาออกงานราชการมาเผยแพร่ยานี้เลยนะคะ
อืม
เพื่อช่วยเพื่อนมนุษย์ เพราะว่าเราเจออยู่โรงพยาบาลเนี่ยจะเห็นคนเจ็บป่วยโรค เช่นโรคมะเร็งเนี่ยมันจะรอดยาก
ครับ
แต่ทำไมเรามาเจอหยงเหิงทำไมมันง่าย แล้วเขารอดชีวิตกันเยอะ วันวันนี้ก็ในรัฐก็ยินดีที่จะมานะคะตอบคำถามทุกคำถามเลย
ตอบคำถามคำถาม ครับ
เรื่องหยงเหิงทั้งหมดเลยค่ะในวันนี้นะคะ
ครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะตอบคำถามผู้ชมกันนะครับก็หลายท่านเคยสอบถามผมมาเหมือนกันว่าหลังจากที่อาจารย์นิรัตน์ป่วยเนี่ยนะจากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้วครับ
ค่ะ สิบหกปีกว่าแล้วล่ะค่ะ
สิบหกปีนะครับซึ่ง
สิบหกปีกว่า
ซึ่งเราจะมีภาพย้อนหลังให้ท่านดูนะครับแล้วปัจจุบันอาจารย์อายุเท่าไหร่ครับคำถาม
ค่ะ ตอนนี้ย่างหกสิบห้าแล้วค่ะ
โอ้เบญจเพสเลยนะครับย่างหกสิบห้านะฮะถือว่าหน้าอ่อนกว่าผมเยอะเลยนะครับผมแค่ย่างสี่สิบเองนะครับเอาละนะครับหลายท่านสงสัยมีคำถามวันนี้ขอคำถามนะครับแรกก่อนเลย
ค่ะ
อาจารย์ครับสาเหตุของการเจ็บป่วยทำไมคนเราถึงป่วยสาเหตุหลักๆมันมาจากอะไรครับ
หลักๆเลยจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของเรามันจะสะสมสารพิษสารเคมีเข้าร่างกายตลอดนะคะ และจะทำให้ระบบเลือดของเราเนี่ยมันไม่สะอาดด้วย พอสารพิษสารเคมีเข้ามาในร่างกายของเราเยอะเนี่ยเราก็จะป่วยง่าย มันจะเสื่อมง่าย
อืม
เครื่องจักรของเราตับไตปอดม้ามหัวใจนี่เขาเรียกว่าเครื่องจักรของมนุษย์ เสื่อมเร็วมาก เดี๋ยวเบาหวานเกิดความดันมาหัวใจมาไตมามะเร็งก่อ
ครับ
สิ่งเหล่านี้สาเหตุจะเกิดหนึ่งโรคแห่งความเสื่อมทั้งนั้นเกิดจากความเสื่อม เสื่อมเร็วก็คือเอาสารพิษสารเคมีเข้าระบบเลือดเข้าร่างกายตลอดแต่ไม่เคยเอาออก
อืมยิ่งยุคยุคสมัยนี้อาหารปนเปื้อนเยอะ
นะ โอ้เยอะมากค่ะมันเป็นเป็นการแข่งขันนะโดยเฉพาะเรื่องการกินอาหาร
ครับ ครับ
เรื่องการทานอาหารเนี่ยซึ่งเราก็ทานปกติแต่เขามันมีสารพิษสารเคมีโดยที่เข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัว
ครับ
นะเลยทำให้เสื่อมง่ายแล้วก็ป่วยง่ายแล้วเสียชีวิตกันง่ายๆ
เรียกว่าหลีกเลี่ยงยากยิ่งพฤติกรรมการกินของเราเราเรา
นะคะ ใช่ใช่หลีกเลี่ยงยาก
เราไม่ทำกินเอง
ถูกต้อง
นะครับไปซื้อกิน
ด้วยเวลาเร่งรีบจะซื้อกิน
ครับ
นะอย่างเช่นเราซื้อแกงใส่ถุงถุงก็เคมีอยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมคะที่เห็นกันชัดๆเลยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมาจากเคมีทั้งนั้นทำให้ร่างกายเราเสื่อมเร็วและเสียชีวิตง่ายและโรคจะเกิดขึ้นอีกเยอะค่ะ
ครับแสดงว่าสารพิษเข้าเราง่ายทางปากนี่เอง
ค่ะใช่ถูกต้อง
นะครับส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
สารยาฆ่าแมลงในพืชผักนะครับหรือจะเป็นสารปรุงแต่งในอาหาร
อ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เยอะแยะมากมาย
อาหารอากาศก็เป็นพิษอยู่แล้ว
ครับนะครับเรียกว่าทางปากทางจมูกทางอากาศนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยหลีกเลี่ยงยากมากเลย แล้วทำอย่างไรครับอาจารย์คำถามต่อมาก็เรียกว่า
ค่ะ
ทำอย่างไรนะครับเราจะป้องกันกันได้อย่างไรหรือมีทางออกอย่างไงกับปัญหาเหล่านี้
อืม ในการป้องกันเนี่ยบอกตรงว่าทุกคนนะทำได้ยากมาก
ครับ
นะทำได้ยากมากจะป้องกันอย่างนี้รู้สึกเรื่องมันเยอะแล้วมันก็ไม่ใช่แบบ ธรรมชาตินะแล้วด้วยเวลาเร่งรีบแต่ละวันแต่ละแต่ละคนเนี่ยจะมาป้องกันไอ้นู่นแบบมันคงจะยากแหละ
ครับไม่ต้องทำอะไรกันเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลยแต่เราจะแนะนำเรามียาดีนั่นเองเพราะตัวยาหยงเหิงของเรานี่สุดยอดอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าทำให้ในรัฐรอดได้เนี่ยโรคอื่นก็ในรัฐคิดในใจนะ
อืม
นะความคิดของในรัฐเนี่ยนะโรคอื่นก็โรคเด็กๆละโรคง่ายความรู้สึกของในรัฐนะ
อืม อืม
เพราะว่าตัวยาสมุนไพรจีนตัวนี้มันเป็นพืชผักล้วนๆแต่พืชผักที่อยู่ในขวดหยงเหิงมันมีสรรพคุณในการรักษาโรคเวลาเขามารวมกันพลังชีวิตเขาเยอะโดยเฉพาะจุดสำคัญของหยงเหิงคือทำหน้าที่ในการขับพิษล้างสารพิษออกจากระบบเลือด
อืม ครับ อืมเรียกว่าเรียกว่าหลังจากที่รอดตายก็ว่าได้นะฮะจาก
ใช่ใช่
ปัญหาสุขภาพของอาจารย์เองนะครับก็เลยนะครับรอดตายเพราะหยงเหิงก็เลยเกิดแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจอะไรครับที่ทำให้อาจารย์เดินทางบรรยายแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลย
อืม คืออยากเราเจอของดีเจอยาดีจากที่ในรัฐเนี่ยหลายท่านทราบประวัติจากที่โดนกำหนดวันตายไว้ไม่เกินสามเดือน หลายท่านคงได้ทราบว่าคำว่าคำว่าไม่เกินสามเดือนเนี่ยมันรอดยาก
อืม
ถ้าหมอกำหนดวันตายให้ใครเนี่ยมันแม่นอยู่แล้ว
โอ้ถ้าหมอกำหนดมาสามเดือนนะถ้าเป็นเราก็ มันเหมือนตายไปแล้วนะ
ตายก่อนสามเดือนด้วยซ้ำ
ตายก่อนสามเดือนนะครับ
ภาวะจิตมันตก
ครับ ตกเลย แต่ว่าผ่านรอดมาได้สิบกว่าปีแล้ว
นะคะ อ่าด้วยด้วยหยงเหิงของเรานี่เอง
ครับ
นะคะ
ได้ข่าวว่าเดินสายบรรยายแล้วก็ยังทำบุญต่อยอดให้กับผู้ป่วยมากมาย
ต้องค่ะก็จากที่ตัวเองรอดตายมาแล้วเนี่ย
ครับ
ตั้งจิตอธิษฐานไว้เลยในใจว่าเราจะสร้างบุญช่วยเหลือคนให้เขารอดเหมือนเราเพราะเราเจอยาดี
อืม
นะคะเจอยาดีก็เลยต้องบอกเพราะถ้าอย่างในรัฐนี่โดนกำหนดมาตายบอกแล้วว่ามันยากมากแล้วมันแม่นอยู่แล้วกับคำพูดของหมอเนี่ยแต่เรามาเจอยาดีแล้วดื่มแล้วดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไม่คิดเลยว่าจะรอดมาได้สิบหกปีกว่าแล้ว
ครับ
นะคะ
ครับ อาจารย์ครับ กลับมาถามตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ มีข้อสงสัยผมเองก็ถูกถามแล้วก็ฝากถามกับอาจารย์มา เมื่อเราเจ็บป่วยแล้วเนี่ยนะครับ ระหว่างยาเคมีกับสมุนไพรเนี่ย มันจะแตกต่างกันอย่างไร อันไหนมีข้อดีข้อเสียอย่างไร และเสริมกันได้หรือไม่
อืม ยาเคมีเนี่ยนะคะ มัน เอาประสบการณ์จากอยู่โรงพยาบาลมาดีกว่า
ครับ
ยาเคมีความรู้สึกของในรัฐเองเป็นยาแค่ระงับทุเลาบรรเทาควบคุมนี่เราไม่ได้แอนตี้ยาโรงพยาบาลนะคะแต่ความรู้สึกของในรัฐเองเป็นยาระงับทุเลาบรรเทาควบคุมทำไมต้องพูดแบบนี้เพราะว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างเอาเบาหวาน
อืม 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 ครับ
นี่คือโรคแห่งความเสื่อมโรคที่ไม่มีเชื้อโรคนะคะเบาหวานความดันหัวใจไตตับหอบหืดภูมิแพ้ไมเกรนโรคเกาต์นี่ริดสีดวงทวารไทรอยด์โรคมะเร็งโรคสะเก็ดเงินโรคดักแด้นี่คือโรคทำไมพวกนี้มันยากกว่าโรงพยาบาลนี่คือโรคแห่งความเสื่อมโรคที่ไม่มีเชื้อโรคแต่เมื่อเจอหยงเหิงทำไมมันง่าย
อืม
นี่ไงเพราะฉะนั้นหยงเหิงเราเนี่ยนะจะเข้าไปทำทุกระบบซ่อมแซมทุกระบบล้างเลือดสะอาด นะถ้าระบบเลือดสะอาดและเครื่องจักรทำงานดีโรคต่างๆก็ไม่เกิดง่าย
อืม
นี่ยาโรงพยาบาลเนี่ยอย่างเช่นเบาหวานความดันเนี่ยชี้ช่องให้เห็นว่าทำไมมันยากกับโรงพยาบาลหรือเราลองถามหมอดูว่าไอ้สองโรคนี้เมื่อไหร่หาย
ครับ อืม
ดูซิว่าเออรักษาโรงพยาบาลมาห้าปีสิบปีแล้วท่านจะตัดแขนตัดขาเนี่ยทำไมหมอไม่พูดคำว่าหายออกจากปากหมอสักโรคเพราะมันเป็นโรคแห่งความเสื่อม
ใช่ไหมครับ ครับ อืม
เป็นโรคแห่งความเสื่อมเป็นโรคที่ไม่มีเชื้อโรคความคิดของในรัฐว่าทำไมมันมันยากกว่าโรงพยาบาลนะแต่เมื่อเจอหยงเหิงเอาหยงเหิงเข้าไปผสมผสานกับแผนปัจจุบันนะแพทย์สอง
ครับ อืม ครับอาจารย์ อ่า เคมีนะครับ การรักษาโดยยาเคมีนะครับ แล้วก็สมุนไพรเนี่ย มันจะขัดแย้งกันไหม มันจะเสริมกันอย่างไร หรือว่ามันต่างกันอย่างไร
ยาเคมีความรู้สึกของในรัฐเป็นยาระงับทุเลาบรรเทาควบคุม นะความรู้สึกนะคะนี่จะเอ๊ะว่าทำไมไอ้โรคต่างๆทำไมมันยากเช่นเบาหวานความดันเนี่ยทำไมมันยากกว่าโรงพยาบาลนี่คุณพ่อคุณแม่ก็ป่วยนะคะเป็นโรคเบาหวานความดันแต่ท่านเสียชีวิตเลยหมดแล้วตอนที่พ่อแม่เสียชีวิตก็คิดอีกนิดเอ๊ะทำไมแม่พ่อแม่รักษาโรงพยาบาลมาสิบปียี่สิบปีทำไมโรคพวกนี้มันไม่มีคำว่าหาย
ครับ
แต่พอมาเรียนรู้แพทย์ทางเลือกมันเป็นโรคแห่งความเสื่อมนะคะเป็นโรคที่ไม่มีเชื้อโรคท่านอายุมากขึ้นท่านก็เสื่อมตามกาลเวลาเมื่อเสื่อมตามกาลเวลาแต่เราไม่มีอะไรที่ยับยั้งในการเสื่อมได้เลย
อืม
นะคะในรัฐก็มาคิดอีกเอ๊ะ ทำไมมันมันแตกต่างแต่นี่ในรัฐเนี่ยเห็นว่าไอ้เคมีเนี่ยโรคนี้มันยากก็เลยเจอสมุนไพรจีนโหย่งเหิงลองเอาเข้าไปผสมผสานกับแผนปัจจุบัน
ครับ
เฮ้ยเราแพทย์สองทางช่วยกันได้ทำให้โรคต่างๆเนี่ยจะเริ่มเบาเริ่มดีขึ้นเพราะร่างกายแข็งแรงพอเลือดสะอาดเนี่ยโรคต่างๆจะลดโรคได้จากป่วยห้าโรคเนี่ยเมื่อดื่มโหย่งเหิงควบคู่ยาโรงพยาบาลอย่าหยุดยาโรงพยาบาลนะคะ
อืม อืม อืม
ยาโรงพยาบาลก็ดีอยู่แล้วแต่เราเอาโหย่งเหิงสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเราเนี่ยเข้าไปผสมผสานกับแผนปัจจุบันได้
ผมเข้าใจอย่างนี้ไม่ไม่ทราบผิดหรือถูกนะครับยาเคมีคือไประงับยับยั้งบรรเทานะครับแต่ว่าไม่สามารถไปรักษาความเสื่อมได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเขาเรียกว่าสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยเป็นอาหารเข้มข้นไปซ่อมบำรุงไปเอาพิษออกเขาเรียกว่า
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เขาเรียกว่าไปไปปรับสภาพฟื้นฟูด้วยตัวเขาเองนะครับ
ค่ะ เพราะโหย่งเหิงเรา
ครับอาจารย์ดังนั้นเนี่ยอยากจะทราบว่าหลายท่านก็เคยดื่มโหย่งเหิงนะครับแล้วก็หลายท่านยังไม่เคยดื่มโหย่งเหิงอยากให้อาจารย์อธิบายว่าโหย่งเหิงจริงๆมันคืออะไรครับอาจารย์
โหย่งเหิงของเราเนี่ยมันเป็นสมุนไพรจีนล้วนๆเลย นะคะวัตถุดิบจากจีนเลยเป็นพืชผักล้วนๆแต่พืชผักเหล่านั้นมันมีสรรพคุณในการรักษาโรค นะคะเวลาเขามารวมกันอยู่ในขวดโหย่งเหิงเนี่ยพลังชีวิตเขาจะเยอะมากเพราะแต่ละตัวมีสรรพคุณในการรักษาโรคเช่นไอ้ตัวนี้เชื้อโรคมะเร็งตัวนี้เชื้อโรคเบาหวานเชื้อโรคความดันเชื้อโรคหัวใจแต่ละตัวมีสรรพคุณเวลาเขามารวมกันมันจะช่วยกันซ่อมช่วยกันสร้างร่างกาย
อืม
นะคะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงฟื้นฟูขึ้นและจะไม่ป่วยง่ายเพราะฉะนั้นตัวยาแต่ละตัวที่อยู่ในขวดโหย่งเหิงเนี่ยเขามีสรรพคุณหมดนี่เราเอาไอ้ตัวยาโหย่งเหิงเราเนี่ยใครที่ท่านใดที่ได้ใช้ยาโรงพยาบาลเนี่ยนะรักษาโรงพยาบาลมานานท่านเอาโหย่งเหิงตัวนี้เข้าไปผสมผสานในแผนปัจจุบันได้อย่าหยุดอย่าหยุดการกินยาหมอนะคะแต่เราเอาโหย่งเหิงเข้าไปจะทำให้แพทย์สองทางช่วยกันมันจะค่อยๆลดโรคที่คุณเป็นและจะไม่ป่วยง่าย
ครับ ครับ
ร่างกายจะแข็งแรงและอายุยืนนะคะ
โหย่งเหิงที่มาอย่างไรแล้วก็คนไทยได้ดื่มโหย่งเหิงมานานแค่ไหนแล้วครับอาจารย์
สิบแปดปีกว่าแล้วนะคะ
อืม
นะเป็นสมุนไพรจีนล้วนๆเลยนะคะสิบแปดปีแล้วโหย่งเหิงเราเนี่ยทำไมคนที่มาดื่มแล้วร่างกายแข็งแรงดีโรคต่างๆเห็นผลเร็วเพราะมันมียาร้อนยาเย็น
อืม
จะอยู่ในขวดเดียวกัน
อืม
นี่โหย่งเหิงมันจะปรับสมดุลในร่างกายได้ดีและได้เร็วเพราะว่ามันมีร้อนกับเย็นร่างกายเราเนี่ยร้อนอย่างเดียวเราป่วยนะคะ
อืม
เย็นอย่างเดียวเราป่วยนะคะแต่โหย่งเหิงเขาปรับสูตรเขาไม่เหมือนใครเลย
ก็เลย
มันจะเข้าร้อนกับเย็นเสมอภาคเลยแล้วโรคต่างๆโรคแห่งความเสื่อมเนี่ยซ่อมทุกระบบตั้งแต่หัวจดเท้าไปเล็บไปเท้าไปผมโหย่งเหิงมันซ่อมหมด
อืม ถ้าอย่างนั้น
แต่ถ้าเป็นยาเคมีมันจะซ่อมเฉพาะที่
ครับ เฉพาะที่
เบาหวานเม็ดความดันเม็ดหัวใจเม็ดเห็นไหมนี่คือยาเคมีใช้เฉพาะที่
แสดงว่าเป็นหลายอย่างก็ต้องกินเยอะ
ถูกต้องเป็นห้าโรคสิบโรคต้องกินเห็นไหมห้าเม็ดสิบเม็ดถูกต้อง
ถ้ากินเคมีเยอะเนี่ยมีผลเสียกับอะไรครับอาจารย์
ถ้ามีเคมีเครื่องจักรเราก็พังเร็ว
อืม
เพราะว่าร่างกายเราระบบเลือดเราเสื่อมเราเสียขยะเส้นเลือดมันจะเข้ามาอยู่ระบบในร่างกายระบบเลือดเราก็แย่เพราะนั้นตับไตปอดม้ามในเครื่องจักรของเราซึ่งมีชุดเดียวมันเสื่อมเร็ว
ครับ ครับ
อืม
นั้นเท่าที่ฟังมาแล้วท่านผู้ชมฝากคำถามมามากมายนะครับจริงๆแล้วเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับคงจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์อาจารย์เรื่อยๆคำถามหนึ่งที่บอกว่าถ้าเคมีนะครับเฉพาะระงับยับยั้งบรรเทาถ้าจะบำบัดจริงๆเนี่ยก็คืออาหารบำบัดสมุนไพรบำบัดอยากทราบว่าสมุนไพรก็มีเยอะแยะมากมายทั้งสมุนไพรไทยสมุนไพรจีนทำไมต้องเป็นอย่างนั้นครับอาจารย์
ทำไมต้องเป็นหยงเหิงมาบอกแล้วว่าตัวยาหยงเหิงเขามีสรรพคุณในการรักษาโรค
ครับ ครับ
และสามสิบกว่าตัวเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะ
อืม
สามสิบกว่าตัวที่อยู่ในขวดหยงเหิงบอกแล้วมันมีแต่ละตัวมีสรรพคุณมาเลยแต่เวลาเข้ามาอยู่ในขวดหยงเหิงพลังชีวิตเขาเยอะมันจะช่วยกันซ่อมช่วยกันสร้างร่างกายพอทุกระบบเนี่ยเลือดสะอาดทุกระบบทำงานได้ดีแล้วเนี่ยเราจะไม่ป่วยง่ายแต่นี้คนที่มาดื่มหยงเหิงเนี่ยให้ดื่มตั้งแต่ยังไม่ป่วย
อืม เลยครับส่วนใหญ่แล้วถ้าดื่มยาป่วยแล้วค่อยดื่มอันนี้คือดื่มก่อนได้ใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าเป็นยาเคมีเราต้องป่วยสถานเดียว
อืม ต้องป่วยต้องรู้โรควินิจฉัยถูกโรค
ใช่ถึงจะได้กินยาโรงพยาบาลนะแต่ถ้าหยงเหิงไม่ป่วยเราดื่มป้องกันไม่ให้ป่วยง่ายเพราะอะไร
ครับ อืม
เพราะหยงเหิงเราเป็นสมุนไพรที่ป้องกันโรค
อืม
ต้านโรคแก้โรค
อืมก็เลย
ลดการเกิดของโรค เห็นไหมมันจะแตกต่างกับเคมีแต่ถ้าเป็นเคมี
รอให้ป่วยก่อน
สะสม ยิ่งกินยิ่งเพิ่มโรคด้วยแล้วรอให้ป่วยถึงจะได้กินยาเคมี
ครับ
นั้นถ้าใครป่วยแล้วกินยาหมออยู่แล้วให้เอาหยงเหิงเนี่ยผสมผสานปัจจุบันเรากินหยงเหิงควบคู่ไปด้วย
ครับ
นะแพทย์สองทางช่วยกันบอกแล้วมันจะค่อยๆลดโรค
ครับ
ร่างกายเราแข็งแรงและจะไม่ป่วยง่ายไม่ต้องเข้าโรงซ่อมบ่อยๆทำให้เราห่างไกลโรคห่างไกลหมอเพราะนั้นตัวยาหยงเหิงสูตรจะไม่เหมือนใครของเราตอนนี้บอกตรงๆนะในใจของในรัฐนะมันเป็นหนึ่งในประเทศไทย
อืม อืมแล้วดื่มหยงเหิงมีวิธีการดื่มอย่างไรดื่มแล้วมันจะมีผลอย่างไรในระยะแรกระยะสอง
คนที่ดื่มหยงเหิงเนี่ยในรัฐจะบอกเสมอว่า ป่วยหรือไม่ป่วยส่วนใหญ่แล้วจะให้ดื่มเหมือนกันดื่มน้อยไปหามาก อย่าดื่มเพื่อรักษาโรคนะคะเพราะหยงเหิงไม่ใช่ยารักษาโรคนะ
อืม
นะคะเพราะนั้นหยงเหิงจะเข้าไปปรับสมดุลซ่อมแซมทุกระบบในร่างกายบำรุงซ่อมแซมทุกระบบนั้นดื่มน้อยไปหามากค่อยๆปรับเพราะยาเราจะเข้มข้นบอกแล้วสูตรไม่เหมือนใครเริ่มต้นที่ห้าซีซีนิดเดียวในนั้นจะมีแก้วยา
ครับ
เลขห้าเลขสิบอยู่ข้างล่างเอาแค่เลขห้าพอ
ครับ
คุณหลายท่านหลายหลายท่านจะบอกว่าเอ้ยนิดเดียวมันเห็นผลเหรอ
อืม
ถ้าไม่หกไปไหนเพราะตัวยาสามสิบอันนี้มันเข้มข้นอยู่แล้วไม่ไปไหนแล้วค่ะนะอยู่ในนั้นเลยตัวยาเขาเข้มข้นโรคต่างๆเห็นเข้มข้นโรคต่างๆเห็นผลเลยจึงให้ปรับค่อยๆปรับยา
ดื่มเวลาไหนนะครับก่อนหรือหลังอาหารครับ
อ่า ก่อนอาหารเช้าห้าซีซีนิดเดียวก่อน ก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลาทำไมต้องเป็นสี่เวลา
ครับอันนี้
เพื่อให้ดื่มต่อเนื่องแล้วมันเห็นผลนี่ไงฉายาโยงถึงเขาช่างซ่อมมนุษย์
อืม อืม
ดื่มสี่เวลาดีกว่าเช้าเย็นไหมคะ
อืม
โรคต่างๆเห็นผลเร็วไหมคะ
แสดงว่าร่างกายเราก็จะมีช่วงเวลาของการดูดซึมหรือนำไปใช้
อ่าใช่
นะครับ
นะเพราะมันจะดูดซึมเข้ากระแสเลือดเส้นเลือดของเราได้เร็วโรคต่างๆจะเห็นผลเร็วนะสี่เวลาต่อเนื่อง
ครับ
ให้ซ่อมสี่เวลาดีกับเช้าเย็นไหมคะ
เด็กผู้ใหญ่อายุมากน้อยแค่ไหนมีข้อห้ามไหมครับ
ถ้าเด็กเนี่ยเขามีข้อห้ามแต่ในตัวในรัฐเองประสบการณ์นะพูดถึงประสบการณ์นะดื่มตั้งแต่เด็กอยู่ในท้อง
อืม
สี่เดือนขึ้นไปดื่มหยกถึงห้าซีซีคุณแม่ดื่มห้าซีใส่น้ำอุ่นเจือจางให้เต็มแก้วก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลาดื่มอย่างนี้ยันคลอดพอคลอดแล้วเพียวๆไม่ต้องเติมน้ำเนี่ยอัดเต็มที่เต็มแก้วเลยสี่เวลาล้างเลยค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ
และจะทำให้ร่างกายนะคุณลูกก็คลอดแล้วเนี่ยดูดนมแม่ด้วยลูกได้ดื่มหยงเหิงแล้วเด็กที่ได้ดื่มหยงเหิงเนี่ยจากนมแม่หรือจากขวดอะไรนี้เขาแข็งแรงสมองเขาไบมาก
อืม
ความจำดีแล้วเรียนหนังสือเก่งประสบการณ์นี่ทีมงานของนายรัฐเนี่ยจากแต่งงานมาสิบปียี่สิบปีก็มีไม่ติดลูกแต่เจอหยงเหิงไม่นานติดลูกได้
ถ้าอย่างนี้เนี่ยผมก็นะครับเพิ่มเติมอาจารย์ได้เลยนะครับจริงๆแล้วครอบครัวผมก็ดื่มลูกสาวคนโตนี่ก็ดื่มตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะแต่ว่าหลังจาก
ค่ะ ค่ะ
สี่ห้า เดือนไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะมันมันเหมือนอวดลูกสาวนะเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ ตลอดเลยนะครับไบรท์มากเลยแล้วก็โอเคเลยนะครับเอาล่ะคำถามนะครับมีมากมายทีนี้นะฮะอยากให้อาจารย์นะครับทิ้งท้ายนะครับ
เก่งเก่งเก่ง ค่ะ
ฝากนะฝากข้อคิดให้กับผู้ที่ยังไม่ป่วยที่คิดว่าตัวเองแข็งแรงอยู่เนี่ยนะครับว่าเป็นอย่างไรจำเป็นต้องดื่มยงถึงไหม
อืม
นะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่ป่วยแล้วเนี่ยนะครับควรจะดูแลตัวเองอย่างไรนะควรจะดื่มยงถึงอย่างไรครับ
อืม ยงเหิงเราในรัฐจะบอกเสมอว่าให้ดื่มป้องกันไม่ให้มันป่วยง่ายดีกว่ามานั่งแก้ถูกไหมเราดื่มเพราะไม่ป่วยอย่าคิดเหรอว่าไม่ป่วย
ครับ
ในรัฐจะบอกเสมอเวลาบรรยายถ้าอายุสามสิบปีไปแล้วเนี่ยถ้าบอกไม่ป่วยเนี่ยไม่เชื่อ
อืม
เพราะเครื่องจักรของคุณตับไตปอดม้ามหัวใจใช้มาสามสิบปีนี่ไม่ได้ธรรมดานะ
อืม อืมใช้แบบไม่ได้หยุดพักเลย
ใช่ และเอาสารพิษสารเคมีเข้าระบบเลือดตลอดเข้าร่างกายตลอดป่วยง่ายแต่คุณยังอาจจะยังไม่รู้ว่ามันป่วยหรือไม่ป่วยเพราะอาการยังไม่ออก
อืม ครับ
แต่ถ้าออกอาการเมื่อไหร่คุณนึกถึงช่างซ่อมแล้วหมอคือช่างซ่อมมนุษย์นั่นเราดื่มหยงถึงป้องกันไม่มันป่วย
อืม
นะก็บอกแล้วหยงเหิงเราเป็นสมุนไพรที่ป้องกันโรคต้านโรคแก้โรคลดการเกิดของโรคดื่มถ้ายังไม่ป่วยอย่ารอให้ป่วยมานั่งแก้กันเส้นเลือดแตกหัวใจวายอัมพาตมานั่งแก้แก้ง่ายไหม
ครับและคำถามสุดท้ายนะครับอาจารย์หลังจากดื่มแล้วหลายท่านบอกว่ามีปัญหาอาการอย่างนู้นอย่างนี้แสดงออกมาที่นี่แล้วตกใจเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
อืม ถ้าถามนี่จะโทรมาหาในรัฐทั่วประเทศและต่างประเทศเลย
ครับ อืม
ที่โทรมาถามทำไมดื่มแล้วมันมีอาการยงหึงเข้าไปอยู่ระหว่างการปรับสมดุลในร่างกายปรับระบบเลือดระบบเซลล์ในร่างกายจะมีอาการเช่น
ครับ
ฉี่บ่อยถ่ายบ่อย
อืม
ปวดเนื้อปวดตัวมีไข้ลุ่มๆมีผื่นมีคันมีขี้ตาเนอะหนะหรือมีอาการอะไรแล้วแต่อย่าหยุดหยงเหิงเคาะอยู่ระหว่างการปรับสมดุลในร่างกาย
อืม
นะคะแต่นี่คนจะตกใจไงคะพอดื่มแล้วมีอาการ
ครับ
ไม่เข้าใจยาเอ๊ะฉันกินยาหมอฉันไม่มีอาการเลยทำไมฉันดื่มหยงเหิงฉันแย่
อืม ครับ
ไอ้นู่นออกไอ้นี่ออก
ครับ
จะรู้อ่ะอย่างเช่นคุณทิศเนี่ย นะยังในรัฐไม่รู้ว่าป่วยเป็นโรคอะไร
ครับ
แต่พอดื่มหยงเหิงเนี่ยคุณมีอาการแล้ว
มีอาการครับ
เออเช่นถ้ามีความดันคุณจะงงหัวไม่ดื่มหยงเหิง
งง หัวมึนงงนะครับ
นี่ยังบ่นว่างงหัว
ครับครับ
แล้วถ้าดื่มหยงเหิงจะมีอาการมึนงงหัวเพราะคุณเป็นโรคความดัน
ครับ
อ่ะ
ไขมัน
อาการที่ออกมาเนี่ยรู้แล้วคุณเป็นโรคความดันเพราะออกอาการและไอ้ที่ไม่ออกอาการล่ะ
ครับ
คุณรู้ไหมข้างในคุณป่วยเป็นโรคอะไร
ไม่รู้เลยครับ
เออคุณเอาหยงเหิงเข้าไปสำรวจเลยมันจะบอกเลยว่าคุณป่วยเป็นโรคอะไรมันจะซ่อมจุดที่เรามีปัญหา
ไม่กล้าตรวจ ครับ อืม
ถ้ามีความดันเนี่ยดื่มปั๊บงงหัวคุณมีความดัน
แต่ที่ตาเปียกละตื่นเช้ามา
อ่าเนี่ยชีเฉอะแฉะหูตาเฉอะแฉะอะไรไม่ต้องตกใจเลยเขาอยู่ระหว่างการปรับสมดุลแล้วอาการออกมานั่นคือโรคของคุณ
ครับ ครับ
หยงเหิงเขาจะวินิจฉัยโรคได้เร็วกว่าหมอท่านโรคหัวใจคุณเจ็บหัวใจโรคปวดเข่าคุณปวดเมื่อดื่มหยงเหิงเพราะมันจะซ่อมจุดที่เรามีปัญหาทันที
อืม อาการอย่างนี้เป็นอยู่นานแค่ไหนหลังจากที่
ถ้าร่างกายการปรับสมดุลเร็วเนี่ยช้าเร็วช้าช้าเร็วมันต่างกันอยู่แล้ว
ครับ
นะคะถ้าปรับสมดุลและการส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวันสิบวันจะเห็นผลทางที่ดี
อืม
บางทีโรคต่างๆกลับมาดีเลย
ครับ
เห็นผลเร็วเลย
เขาเรียกว่าส่งผลโดยรวมทุกอย่างดีขึ้น
ใช่ พอปรับระบบเลือดระบบเซลล์ได้ดีแล้วเนี่ยระบบเลือดสะอาดสารพิษสารเคมีออกไปเยอะแล้วคุณจะเริ่มเบาตัวสบายตัวโรคต่างๆเริ่มลดและเริ่มดีขึ้นร่างกายแข็งแรงขึ้นและขึ้นและจะเป็นปกติและจะไม่ป่วยง่ายนี่ในรัฐดื่มวันละมื้อนะคะ
อืม แสดงว่านะครับดื่มช่วงแรกจะมีอาการที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
บางบางท่านอาจจะอาการไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับโรคที่เป็นอยู่ภายในนะครับหลังจากนั้นซึ่งกำหนดได้ยากว่าจะกี่วันนะครับขึ้นอยู่กับความทรุดโทรมของร่างกายคุณ
ค่ะ ใช่ถูกต้อง อ่า การ อ่าการปรับสมดุลแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ปรับสมดุล หลังจากดีขึ้นแล้วสิ่งที่เราจะสังเกตหลังจากผ่านการปรับสภาพแล้วสิ่งที่เราจะสังเกตที่ดีขึ้นนี่คืออะไรบ้างอาจารย์
สังเกตจากคนป่วยเนี่ยเขาป่วยเองเขาจะรู้เลยว่าดื่มแล้วดียังไง
ครับ
เป็นยังไงจากที่อาการเนี่ยอย่างอย่างถ้ายกหัวจะบอนไม่ได้อย่างเงี้ยมึนงงหัวเนี่ยพอดื่มยงเหิงแล้วเริ่มแล้วปรับดีแล้วตอนนี้เริ่มเบาเริ่มดีแล้วเดี๋ยวก็หลุดแล้ว
ครับ ครับ
นะพอระบบเลือดสะอาดทุกอย่างกลับมาดีแล้วนะคะ
อืม
นี่แหละถึงได้บอกนี่แหละยงเหิงเขาจะเป็นอย่างนี้ดื่มแล้วมีอาการยกนิ้วให้เขาเลย
ครับ
มีอาการอะไรมันนั่นคือโรคของคุณเขาเพราะคนไม่เข้าใจยาเขาเลิกไง
ครับ
เพราะก็กินยาหมอฉันไม่มีอาการแต่ทำไมดื่มยงเหิงฉันมีอาการ
ครับ
ถ้าใครป่วยเป็นโรคอะไรเนี่ย ถ้าดื่มยงเหิงแล้วไม่มีอาการอะไรบอกตรงๆความรู้สึกนะไม่ใช่ยงเหิงนะ
ครับ
อาจจะเป็นของปลอมก็ได้
อืมนี่
แต่ถ้าดื่มแล้วมีอาการยกนิ้วเขาเขาซ่อมกับโรคที่คุณเป็นแล้วมันวินิจฉัยโรคให้คุณเห็นว่านี่คือโรคของคุณ
ครับพออาจารย์พูดถึงเรื่องของปลอมทิ้งท้ายก่อนจบนะครับตอนนี้หลังจากที่หยงเหิงอ่ะสิบแปดปีคนไทยได้ดื่มหยงเหิงก็คือเรียกว่าบอกเขาเรียกว่าดีแล้วบอกต่อบอกต่อแต่มีอาจจะมีปัญหานะครับสินค้าของปลอมบ้างอะไรบ้างอย่างไรเราควรจะดูอย่างไรครับหรือซื้อได้ที่แหล่งไหน
เออ อืม อืม ไอ้หยงเหิงของเราเนี่ย มันของดีมันมีเรียนแบบเยอะ
ครับ ครับ
ของปลอมเรียนแบบเหมือนกันเลยแต่เวลากินแล้วมีอาการหนักขึ้น
ครับ
มาโทษยงหึงไม่ได้เลย
ครับ
ยงหึงมันมันเรื่องปกติธรรมชาติอยู่แล้วนะของดีย่อมมีของเรียนแบบแต่ยงเหิงเราคุณไม่ดื่มไม่ต้องคิดอะไรเลยนะคะท่านสมาชิกหลายท่านเนี่ยคิดเยอะไม่ต้องคิดอะไรยงเหิงเราขึ้นทะเบียนยา
ครับ ครับ
นะคะยงเหิงขึ้นทะเบียนยาเนี่ยอย.เป็นผู้ออกทะเบียนยาให้ยงเหิงเนี่ย
ครับ
ขอยากมากนะถ้ามันไม่มีสรรพคุณในการรักษาโรค
แสดงว่าหยงหึงไม่ใช่แค่อาหารเสริมแต่เป็นยา
ไม่ใช่เป็นอาหารและยา
เป็นอาหารและยานะครับ
นะเพราะนั้นโรคต่างๆเนี่ยทำไมดื่มยงเหิงแล้วเห็นผลเร็วอย่างที่บอกของเราสูตรไม่เหมือนใครและเข้มข้นคุณดื่มไม่ต้องคิดอะไร
ครับ
ของเราขึ้นทะเบียนยาเน้นเลยไม่ได้จดทะเบียนเป็นเครื่องดื่มหรืออาหารเสริมนะคะ
ครับ
เคยเห็นอาหารเสริมอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
เออน้ำดำๆเหมือนกันหมดเหมือนยงเหิงนะคะน้ำดำๆเหมือนกันแต่ของเราขึ้นทะเบียนยา
ครับ เราจัดจำหน่ายโดยนะครับ
บริษัทจอยแอนคอยเลยค่ะหรือสมาชิกที่เอ่อเอ่อกับผู้นำทุกท่านท่านถามได้เลยนะคะกับตัวแทนทั้งหมดเลย
ครับ ครับ ครับผม แสดงว่าตอนนี้นะครับถ้าท่านจะนะฮะดูแลสุขภาพป้องกันสุขภาพหรือเจ็บป่วยนะครับปรึกษาได้เราที่เบอร์โทรนี้และก็ที่สำคัญก็คือสอบถามผู้แนะนำของท่านนะครับซื้อตรงจากห้าง
นะ ค่ะ ค่ะ
JC นะครับสาขาทั่วประเทศนะบางครั้งถ้าเราไปซื้อนะฮะนอกพื้นที่หรือว่าผิดปกติในเรื่องของต่างๆก็สอบถามมาที่เราหรือผู้เชี่ยวชาญหรือผู้แนะนำของท่านนะครับวันนี้นะครับเราเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับความรู้มาตอบคำถามที่สงสัยจากคุณผู้ชมซึ่งผมเชื่อว่ายังมีคำถามอีกมากมายนะจะไปติดตามท่านนะครับแล้วก็ขอช่วงเวลาได้สัมภาษณ์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคุณผู้ชมและผู้ป่วยอีกหลายท่านนะครับวันนี้นะครับขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ท่านนะผู้เชี่ยวชาญวันนี้ท่านก็จะมาบรรยายที่ JC สาขาขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
ผมนะต้องขอบคุณผู้เชี่ยวชาญเรื่องสุขภาพอาจารย์ในรัฐยอสิงห์นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะยินดี
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ